เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้มา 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 วาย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  บวก บวก คนนั้นโดนกัด เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ แล้ววันนี้ก็พบกับเกม Roblox อีกแล้วทุกคน แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับแผนที่นี่ นั่นแหละปะเป็น map เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะทุกคน เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ไปคือรถบัส คันไหนที่มีคน ไปคันนี้ 12 คนนะ มา โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนะทุกคน มีแบบ cutscene เล็กน้อย อะไรเนี่ย <laughs> เป็น cutscene ที่ว่ายังโหลดฉากไม่เสร็จด้วยนะ <laughs> คุณครูออกมาต้อนรับ นี่ไง มีชื่อ เหมือนจะให้เราไปนั่งตรงเก้าอี้ เฮ้ย ทำไมเก้าอี้ตรงนั้นมีเหมือนอะไรไม่รู้ด้วย ไป เข้าไปกัน ไป นี่ อันนี้คือโต๊ะนั่งของเรานะ อยู่ตรงนี้ จะมีชื่ออยู่ตรงนี้ ไป นั่ง มานักเรียนทุกคน มานั่งเร็ว Should we skip class? เราควรข้ามคลาสหรือเปล่า skip หรือว่าอะไร ไม่เรียนครับ <laughs> เราขี้เกียจ <laughs> skip class อะไรเนี่ย cutscene Let's go, follow me. ไป follow you ไป แล้วทำไมคนนี้มันดีบอยู่ตรงนี้เนี่ย เจอของเล่นแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวของเล่นละ <laughs> โอ้ถลายไปทางนี้เลย เขาบอกว่าให้ดูข้างนอกไม่มีอะไร เอ้ย มีรถตำรวจทหารมาด้วยเว้ย เหมือนจะมีเรื่อง คนนั้นเอาของเราไปเลยละ Back at school กลับมาที่ห้องเรียนเหมือนเดิมนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เราเหมือนเราโดดคาบเรียนก็เราไม่เรียนใช่ไหมแล้วมันก็แบบให้เรามาห้องเนี้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะ ดูนั่น ดูอะไร ดูอะไรวะ เฮ้ยนี่ไง ซอมบี้วะ เฮ้ยมันไปแล้ว มันวิ่งอ้อมไปโน่นแล้วทุกคน นี่ไง ออกไปรถบัสกัน ตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้ว อะไรเนี่ย เป็นรถบัสที่ไม่มีคนขับด้วย <laughs> teleport ภายใน3 วิ แล้วก็มี cutscene นะทุกคน ตอนนี้เราออกมานอกแล้ว รถบัสไฟไหม้ปะ เราจะแข่งตายกันแล้ว ถ้าเราอยู่ข้างนอกข้างหน้า เราต้องเข้าไปข้างใน โฮโฮโฮ อะไร โฮโฮอะไร เป็นซันต้าเหรอ เออ นี่ไง จริงด้วยเหรอ เฮ้ย มันมี อันนี้ให้เราด้วยวะ กด อันนี้ไง เรากดได้แล้วทุกคน นี่ไง เตรียมบวกกับซอมบี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้มา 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 วาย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  บวก บวก คนนั้นโดนกัด <laughs> เราต้องฟาด ฟาด <laughs> เอือคนนั้นโดนกินแล้ว <laughs> มิสเตอร์ซีโดนกิน อ้าว ซอมบี้นี่โคตรถึกเลยไม่ตายสักที อ้าว กำลัง teleport teleport มาที่ไหนเนี่ย ตรงที่เราขึ้นมาข้างบนปะ มีซันตาคลอสอยู่ตรงนั้น อ้าว ขึ้นไปไม่ได้แล้ว อะไรอ่ะ เอ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย ต้องกด spacebar เราโดนตึงไว้เมื่อกี้ นั่น มันล็อกคนนั้น อุ๊ย มันปาระเบิดมา เฮ้ย มันปาระเบิด มันจะทำอะไรอีก เฮ้ย มันปล่อยซอมบี้ ซานต้ามา วายวายวาย มันปล่อยซอมบี้ ฟาด ฟาด ตายหมดยัง โอเค คนนี้เกิดใหม่ นี่อะไรวะ เฮ้ยมันเอาอันนี้ของขวัญปลามันได้เหรอ เฮ้ย จริงด้วย เฮ้ย โดนอีกแล้ว ต้องเอาของขวัญปาใส่มัน มาอีกซอมบี้ อย่ามาเลยนะจะตายแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันตายแล้วซานต้ามันตายแล้ว ซานต้าตายแล้วแต่ซอมบี้ตรงนี้ไม่ตายเลยเนี่ย โอเค เฮ้ยประตูเปิดแล้ว โอเคตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถว่ะทุกคน แล้วเราก็บินไป รถเหาะว่ะทุกคน โอเคแล้วก็จบไปแบบนี้เลยนะทุกคน เอาละทุกคนก็เป็นไงบ้างกับแผนที่นี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย